โอ๊ย
ป๊าป๊าเดี๋ยวลูกช่วย
ขอบคุณนะลูก
พี่คะขอตังค์หน่อยค่ะ
อะไรนะ
ขอตังค์หน่อยค่ะ
อุ้ยไม่มีลูกไปไปไป
ออมเล็ตขอทานออมเล็ตขอทาน ออมเล็ตขอ Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
รถก็เก่าคนก็แก่ เฮ้ยกว่าจะได้เงินแต่ละบาทมันเหนื่อยอย่างนี้นี่เองลูกสู้ๆนะคะ ไปดีกว่า ออมเล็ตจะเป็นยังไงบ้างเนาะ สงสารลูกจังเลยวันนี้แอบไปดูลูกดีกว่าลูกทำอะไรอยู่นะ ไปลูกไป
เพราะความยากจน น้องออมเล็ตเลยต้องกินมาม่าทุกมื้อ
เบื่อจังเลย กินมาม่าทุกวันแต่ต้องประหยัด
เอ้า ลูก เลิกเรียนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหมลูก
ไม่เหนื่อยค่ะ
อืม โอ้ย
เดี๋ยวลูกเอายาให้นะคะ
เอายาให้ป๊าป๊าหน่อยไปลูกไป โอ้ย
ป๊าป๊าเดี๋ยวลูกช่วย
ขอบคุณนะลูก นั่งก่อนสิลูก โอ้ย ลูกขอบใจมาก ดีนะยังมีลูกคอยช่วยเหลือ ไม่ได้ลูกก็คงแย่ ป่วยมาอย่างนี้ลำบากจริงๆเลย
ป๊าป๊านอนพักเถอะเดี๋ยวลูกไปหาเงินเอง
ลูกจะไปขอทานอีกเหรอลูก
ใช่ค่ะ
ป๊าไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลย อดทนอีกนิดนะลูก เดี๋ยวพรุ่งนี้ป๊าก็น่าจะหายแล้วเพราะป๊ากินยา แล้วพรุ่งนี้ป๊าจะไปหาสมัครงาน ป๊านอนพักผ่อนต่อนะลูก ลูกไปเถอะ เปลี่ยนชุดด้วยล่ะ โชคดีลูก
ผู้เป็นพ่อทั้งโกรธและเสียใจที่ไม่สามารถช่วยอะไรลูกได้ เพราะร่างกายตัวเองป่วย
ออมเล็ตมาเล่นด้วยกันไหมมาเล่นด้วยกันไหมเราไม่ว่าเราจะไปธุระ
ได้
ใช่
อะไรนะ อุ้ยไม่มีลูกไปไปไป
วันนี้ได้เงินน้อยจังเลยมันไม่ค่อยมีเลยจะพอซื้อมาม่าไหมเนาะ ไปที่อื่นดีกว่า เพื่อนเราเห็นออมเล็ตขอทานด้วย จริงด้วยเหรอ จริงด้วยเหรอ ไปดูกัน ออมเล็ตขอทานออมเล็ตขอทานออมเล็ตขอทาน
ในตอนต่อไปจะเป็นยังไง ชีวิตน้องออมเล็ตจะไปต่อทางไหน อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมตอนต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ